ยินดีต้อนรับสู่ช่องความในใจผู้สูงวัย คุณเคยถามตัวเองไหมว่าเมื่อถึงวันที่เราแก่ชราเต็มที่แล้ว เราควรทำงานต่อไป หรือควรหยุดพักผ่อนอย่างสงบ หลายคนอาจคิดว่าคำตอบมันง่าย แต่แท้จริงแล้วความลับของชีวิตวัยชราไม่เคยเรียบง่ายเช่นนั้น ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่ง เมื่อไม่มีนาฬิกาปลุกไม่มีงานเร่งด่วน แต่หัวใจกลับถามเงียบๆว่า ถ้าไม่ทำงานแล้วคุณจะมีคุณค่าแค่ไหน คำถามนี้อาจฟังเหมือนเบา แต่จริงๆแล้วมันหนักหนายิ่งกว่ากระสอบข้าว ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของผู้สูงวัยว่าทำไมบางคนเลือกจะทำงานต่อแม้อายุมากแล้ว และทำไมบางคนกลับยิ้มอย่างสงบเมื่อวางมือจากทุกสิ่งคำตอบเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของเงินทอง แต่เป็นเรื่องของหัวใจความหมายและความสุขที่แท้จริง คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดประตูสู่ความลับที่หลายคนไม่เคยพูดออกมา ถ้าพร้อมแล้ว ไปด้วยกันในวิดีโอนี้ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ให้คะแนน 1 ในคอมเมนต์ได้เลยถ้าไม่ชอบให้คะแนน 0 เลยอยากรู้ความคิดเห็นของคุณแล้วมาเริ่มกันเลย 1. ความหมายของวัยชรา เมื่อกาลเวลาผ่านไปเราทุกคนล้วนต้องเดินทางมาถึงช่วงหนึ่งของชีวิตที่เรียกว่าวัยชรา หลายคนอาจรู้สึกว่าวันเวลานี้เป็นเหมือนเงามืดที่ค่อยๆคลุมเข้ามาอย่างช้าๆ แต่สำหรับบางคนมันกลับเป็นแสงสว่างอีกดวงที่เปิดประตูไปสู่โลกใหม่ ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนคุณเคยถามตัวเอง หรือไม่ว่าเมื่อร่างกายเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อใจเริ่มอ่อนไหวมากขึ้นเราควรมองวัยชราอย่างไร เป็นจุดสิ้นสุดของความฝัน หรือเป็นเพียงการเริ่มต้นอีกบทหนึ่งที่งดงามไม่แพ้กัน การเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจนั้นชัดเจนขึ้นทุกปีเส้นผมที่เคยดำขลับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเงินดวงตาที่เคยมองเห็นชัดเริ่มพร่ามัวก้าวเดินที่เคยมั่นคงอาจสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และจิตใจที่เคยแข็งแกร่งอาจอ่อนไหวต่อเรื่องเล็กน้อยได้ง่ายดายกว่าเดิมบางครั้งเสียงหัวเราะของลูกหลานทำให้เรามีความสุขเหลือล้นแต่บางครั้งคำพูดสั้นๆกลับทำให้หัวใจบอบบางเหมือนแก้วน้ำที่พร้อมแตกสลายการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรหวาดกลัวแต่มันคือสัญญาณที่ธรรมชาติส่งมาเตือนว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งและอ่อนโยนยิ่งกว่าเดิม แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเจ็บป่วยทางกายหรือความเปลี่ยนแปลงทางใจก็คือความรู้สึก ไร้ค่าเมื่อถึงวัยที่หลายคนคิดว่าเราไม่ได้มีบทบาทสำคัญเหมือนเดิมอีกต่อไปเราอาจไม่ใช่คนหาเงินหลักของครอบครัวอาจไม่ได้มีพลังแรงกายที่จะทำงานหนักเหมือนก่อนบางครั้งเมื่อมองไปรอบๆเห็นคนรุ่นใหม่ทำงานเก่งคล่องแคล่ว และเต็มไปด้วยพลังเราอดถามตัวเองไม่ได้ว่าแล้วเรายังสำคัญอยู่หรือเปล่า ความคิดนี้เหมือนเมฆดำที่ค่อยๆปกคลุมจิตใจทำให้หลายคนรู้สึกว่าวัยชราคือความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่หากมองลึกลงไปเราจะพบว่าความกลัวการไร้ค่านี้ไม่ได้มาจากความจริงเสมอไปมันเป็นเพียงเงาของความคิดที่เราปล่อยให้เติบโตภายในใจความจริงก็คือคนสูงวัยยังคงมีคุณค่าในแบบที่คนรุ่นใหม่ไม่อาจทดแทนได้คุณค่าของประสบการณ์คุณค่าของความอดทนที่สั่งสมจากชีวิตหลายสิบปีคุณค่าของความรักที่บริสุทธิ์ที่มอบให้ลูกหลานโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ผู้สูงวัยเป็นเสาหลักที่แท้จริงของครอบครัวและสังคม วัยชราจึงไม่ใช่จุดจบแต่มันคือการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงลองจินตนาการดูสิ ช่วงวัยทำงานเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ที่ถาโถมเข้ามาเหมือนเรือที่ต้องฝ่าคลื่นลมแรงตลอดเวลา แต่เมื่อเข้าสู่วัยชราคลื่นลมเหล่านั้นค่อยๆสงบลงกลายเป็นท้องทะเลที่กว้างใหญ่ และเงียบสงบรอให้เราได้แล่นเรือออกไปชื่นชมความงดงามรอบตัวอย่างที่ไม่เคยมีโอกาสทำมาก่อน เราสามารถใช้เวลาไปกับสิ่งเล็กๆที่เคยมองข้ามเช่นการนั่งมองท้องฟ้าในยามเช้าการพูดคุยเล่นหัวกับเพื่อนเก่าหรือการเล่านิทานให้หลานฟังก่อนนอน นี่ไม่ใช่การสิ้นสุดของความหมายในชีวิตแต่มันคือช่วงเวลาที่เรามีโอกาสจะสร้างความหมายใหม่ๆที่ไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องวิ่งตามใครแต่เป็นการใช้ชีวิตตามจังหวะที่หัวใจต้องการการเริ่มต้นใหม่นี้อาจไม่ได้หวือหวาเหมือนวัยหนุ่มสาวแต่มันเต็มไปด้วยความสุขที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆและความอบอุ่นที่ยั่งยืนกว่าที่เคยมี ดังนั้นแทนที่จะมองวัยชราเป็นเหมือนเงามืดเราควรมองมันเป็นแสงสว่างอีกดวงหนึ่งที่นำทางไปสู่โลกที่สงบอบอุ่น และเต็มไปด้วยความหมายใหม่ๆทุกเส้นผมสีเงินคือเครื่องหมายของความแข็งแกร่งที่ผ่านพ้นมาทุกริ้วรอยบนใบหน้าคือเรื่องราวที่ควรภาคภูมิใจ และทุกก้าวที่ช้าลงนั้นคือโอกาสที่จะได้เห็นความงามรอบตัวอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเข้าใจเช่นนี้เราจะไม่หวาดกลัวการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และจิตใจอีกต่อไปเราจะไม่จมอยู่กับความรู้สึกไร้ค่าแต่จะมองเห็นคุณค่าใหม่ในชีวิตวัยชราไม่ใช่ประตูที่ปิดลงหากแต่เป็นหน้าต่างที่เปิดกว้างไปสู่ท้องฟ้าใบใหม่ และคำถามที่เหลือก็คือคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่นี้ด้วยหัวใจที่สงบและเบิกบาน 2. ทำงานต่อไป หลายคนเชื่อว่าเมื่อถึงวัยชราแล้วสิ่งที่ควรทำคือการหยุดพักผ่อนใช้ชีวิตอย่างสงบเงียบแต่ในความจริงแล้วผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยกลับรู้สึกว่าการหยุดทำงานอย่างสิ้นเชิงทำให้หัวใจว่างเปล่าคล้ายเรือที่ทอดสมออยู่กลางทะเลแต่ไม่เคลื่อนไปไหนเลยสำหรับพวกเขาการทำงานไม่ได้เป็นเพียงภาระหรือหน้าที่อีกต่อไปแต่มันคือที่พึ่งทางใจคือสะพานเชื่อมระหว่างวันเก่ากับวันใหม่ และคือความหมายที่ทำให้ชีวิตยังคงมีไฟ งานในวัยชราไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องแบกรับความรับผิดชอบหนักหน่วงเหมือนสมัยหนุ่มสาว บางครั้งเพียงการตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้ขายของเล็กๆน้อยๆที่ตลาด หรือช่วยสอนหลานทำการบ้านก็เป็นงานที่ทำให้หัวใจพองโตได้แล้ว เพราะงานเหล่านี้ไม่ใช่การทำเพื่อเงินทอง แต่เป็นการทำด้วยความรักความสุขที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆทำให้ทุกวันไม่ว่างเปล่า และทำให้เรารู้ว่ายังมีประโยชน์ต่อคนรอบข้าง มีผู้สูงอายุหลายคนเล่าว่าตั้งแต่ยังทำงานเล็กๆเหล่านี้ พวกเขาแทบจะไม่รู้จักคำว่าเหงา อีกเลยการมีงานให้ทำเสมือนการมียารักษาใจ เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆทุกเช้างานทำให้จิตใจมีสมาธิไม่ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปกับความเศร้า หรือความกังวล และงานยังเป็นบทพิสูจน์เงียบๆว่าแม้ร่างกายจะเปลี่ยนไปแต่หัวใจยังคงแข็งแรงและมีพลัง ลองจินตนาการดูสิ เมื่อผู้สูงอายุคนหนึ่งเดินออกไปที่สวนหลังบ้านตั้งใจถอนหญ้า และปลูกผักที่ตนเองรักพอ ถึงเวลาเก็บผลผลิตเขาแบ่งผักเหล่านั้นไปให้ลูกหลาน และเพื่อนบ้านรอยยิ้มที่ได้รับกลับมานั้นมีค่ามากกว่าคำพูดใดๆทั้งหมดนี้ ไม่ใช่งานใหญ่โตแต่เป็นงานที่มีคุณค่าลึกซึ้งงานที่ทำให้เขารู้ว่าตัวเองยังมีที่ยืนยังมีสิ่งที่สามารถมอบให้กับโลกใบนี้ การทำงานในวัยชรายังช่วยรักษาความทรงจำและทักษะชีวิตผู้สูงอายุที่เคยเป็นครูอาจจะยังอยากถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆในชุมชนผู้ที่เคยทำอาหารเก่งอาจจะยังอยากสอนสูตรลับของครอบครัวให้ลูกหลานสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการทำงานแต่เป็นการสืบต่อคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่นเป็นการยืนยันว่าผู้สูงอายุไม่ได้หายไปจากสังคมแต่ยังเป็นแหล่งพลังงานที่คอยส่งต่อแสงสว่างให้กับคนรุ่นใหม่ ที่สำคัญการทำงานในวัยชราไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดหรือเป็นภาระหากผู้สูงอายุยังมีแรง และมีใจอยากทำพวกเขาควรได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและสังคมเพราะการสนับสนุนนี้ไม่ใช่เพียงการให้โอกาสทำงานแต่คือการมอบศักดิ์ศรี และความภาคภูมิใจในชีวิตยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้ผู้สูงอายุรู้ว่าเสียงของตนเองยังมีค่าและการกระทำของตนเองยังมีผลต่อโลกภายนอก บางครอบครัวอาจกังวลว่าหากพ่อแม่ยังทำงานจะเหนื่อยเกินไปแต่แท้จริงแล้วความเหนื่อยกายบางครั้งก็เล็กน้อยกว่าความเหนื่อยใจจากการอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำการได้ลุกขึ้นมาขยับกายได้พูดคุยกับผู้คน และได้สร้างสิ่งเล็กๆทุกวันคือยาที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจผู้สูงวัย ดังนั้นเมื่อมองลึกลงไปเราจะเห็นว่าการทำงานต่อไปในวัยชราไม่ใช่เพราะต้องทำแต่เพราะอยากทำมันคือการเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเลือกที่จะตื่นเช้ามาพร้อมกับเหตุผลในการหายใจ และเลือกที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ในท้ายที่สุดไม่ว่างานนั้นจะเล็กหรือใหญ่มันล้วนเป็นงานที่มีความหมายหากทำด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก และสำหรับผู้สูงอายุการทำงานเช่นนี้ คือการยืนยันว่าชีวิตยังไม่สิ้นสุดแต่ยังคงเติบโต และยังคงงดงามได้เสมอ 3. การพักผ่อน เมื่อพูดถึงคำว่าพักผ่อนหลายคนอาจเผลอมองว่ามันคือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ หรือการยอมแพ้ต่อกาลเวลา แต่แท้จริงแล้วการพักผ่อนไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้แต่อย่างใด มันคือการเลือกที่จะดูแลสุขภาพกาย และใจของตนเองอย่างแท้จริง คือการถอยออกมาจากเส้นทางที่เหน็ดเหนื่อยมานานเพื่อมองเห็นคุณค่าของชีวิตที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ในวัยหนุ่มสาวเราอาจเคยชินกับการวิ่งแข่งวิ่งตามเป้าหมายวิ่งเพื่อความสำเร็จ แต่เมื่อเข้าสู่วัยชราร่างกาย และหัวใจต่างก็ต้องการจังหวะที่ช้าลงเหมือนแม่น้ำที่ไหลเอื่อยไม่เร่งรีบ แต่เต็มไปด้วยความสงบ และความหมายการชะลอจังหวะชีวิตในช่วงวัยนี้ จึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้หากแต่คือการคืนสมดุลให้กับตัวเอง ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่งที่ไม่ต้องรีบตื่นเพราะเสียงนาฬิกาปลุกไม่ต้องรีบร้อนออกไปทำงานท่ามกลางการจราจร แต่ได้ลุกขึ้นช้าๆ จิบชาร้อนๆนั่งมองพระอาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นเหนือขอบฟ้าเสียงนกที่ขับขานอยู่รอบบ้านกลายเป็นเพลงกล่อมใจอย่างเงียบงามชีวิตเช่นนี้อาจดูเรียบง่าย แต่กลับซ่อนคุณค่าลึกซึ้งที่คนหนุ่มสาวในวัยทำงานอาจไม่มีโอกาสสัมผัสการพักผ่อนจึงไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการสร้างความหมายใหม่ให้กับเวลาที่เหลืออยู่ และเหนือสิ่งอื่นใดการพักผ่อนยังหมายถึงการได้ใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัว และลูกหลานในวันที่ร่างกายยังแข็งแรงพอ ที่จะอุ้มหลานเดินเล่นในสวน หรือเล่าเรื่องเก่าๆให้ลูกหลานฟังผู้สูงอายุย่อมตระหนักดีว่าช่วงเวลาเหล่านี้มีค่าเกินกว่าจะซื้อได้ด้วยเงินทองทุกเสียงหัวเราะของเด็กๆทุกสายตาอบอุ่นจากลูกหลานล้วนเป็นของขวัญที่ทำให้หัวใจผู้สูงวัยรู้สึกอิ่มเอมอย่างบอกไม่ถูกการพักผ่อนเช่นนี้ จึงกลายเป็นการต่ออายุจิตใจให้สดใสอยู่เสมอ มีเรื่องเล่าว่าผู้สูงอายุคนหนึ่ง ซึ่งเคยทำงานหนักมาตลอดชีวิตตัดสินใจหยุดงานเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณหลายคนรอบตัวกลัวว่า เขาจะเหงาและหมดไฟ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามเขาใช้เวลาช่วงเช้าไปกับการเดินเล่นรอบบ้านใช้เวลาช่วงบ่ายปลูกผักทำอาหาร และตอนเย็นนั่งเล่นกับหลานๆรอยยิ้มที่กลับคืนมาบนใบหน้าของเขาเป็นเครื่องยืนยันว่าการหยุดทำงานไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นการได้คืนสิ่งที่มีค่าอย่างแท้จริงนั่นคือเวลา และความสุขที่เรียบง่าย หากเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ ทุกคำพูดของคุณคือแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป การพักผ่อนยังสอนให้เราเข้าใจความหมายของการหยุดอย่างถูกเวลาในวัยชราร่างกายเปรียบเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานมานานการฝืนใช้งานต่อไปอย่างไม่หยุดพักอาจทำให้พังลงในที่สุด แต่หากเรารู้จักหยุดรู้จักถอยรู้จักฟังเสียงหัวใจ และร่างกายเราจะพบว่าการหยุดคือปัญญาของชีวิต เป็นการเลือกที่จะรักษาตัวเองให้มีพลังพอที่จะอยู่กับครอบครัวไปอีกนานๆ ผู้สูงอายุที่กล้าหยุดพักเมื่อถึงเวลา จึงไม่ได้แพ้ใครแต่กลับชนะใจตัวเองชนะความโลภ และความยึดติดในอดีตพวกเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำงานจนไม่มีวันหยุดแต่คือการใช้เวลาที่เหลือเพื่อสร้างความทรงจำที่อบอุ่นกับคนที่รัก ดังนั้นการพักผ่อนจึงไม่ควรถูกมองว่าเป็นการสิ้นสุดของคุณค่าในชีวิตแต่เป็นอีกหนึ่งการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นของชีวิตที่มีจังหวะที่อ่อนโยนขึ้นมีความหมายลึกซึ้งขึ้น และเต็มไปด้วยเวลาที่สามารถมอบให้กับครอบครัวลูกหลานและตัวเอง ในท้ายที่สุดไม่ว่าเราจะเลือกทำงานต่อไปหรือจะเลือกพักผ่อนสิ่งสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะหัวใจเท่านั้นที่จะบอกเราได้ว่าชีวิตที่เหลือควรเดินไปทางไหน และจะทำอย่างไรให้แต่ละวันยังคงเปี่ยมไปด้วยคุณค่าและความสุขอย่างแท้จริง 4. สมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ในทุกช่วงชีวิตเรามักถูกสอนให้เลือกทางใดทางหนึ่งทำงานอย่างหนักเพื่อความสำเร็จหรือพักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อความสบายแต่เมื่อเข้าสู่วัยชราเรากลับได้เรียนรู้ว่าความจริงแล้วคำตอบที่ดีที่สุดอาจไม่ได้อยู่สุดทางด้านใดด้านหนึ่งแต่อยู่ตรงกลางระหว่างการทำงานและการพักผ่อน อยู่ที่ความพอดี หลายคนอาจสงสัยว่าความพอดีคืออะไร ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาหากมันใช้พลังทั้งหมดไปในการออกใบโดยไม่หยุดพักรากของมันอาจอ่อนแอจนไม่อาจยืนหยัดได้แต่หากมันหยุดเติบโตเสียทีเดียวไม่ออกดอกไม่ออกใบมันก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวไร้ชีวิตชีวาเช่นเดียวกับชีวิตของเราหากทำงานเกินไปร่างกายจะเหนื่อยล้าจิตใจก็จะอ่อนแรงแต่ถ้าพักมากเกินไปชีวิตก็อาจกลายเป็นความว่างเปล่าที่ทำให้หัวใจเหี่ยวเฉา ดังนั้นการหาสมดุลจึงสำคัญยิ่งผู้สูงอายุที่ยังรักงาน และอยากทำงานต่อไปไม่จำเป็นต้องหักโหมเหมือนวัยหนุ่มสาวบางครั้งการทำงานเพียงเล็กน้อยในแต่ละวันเช่นปลูกผักในสวนขายของเล็กๆที่ตลาด หรือช่วยดูแลกิจกรรมในชุมชนก็เพียงพอที่จะทำให้รู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมายขณะเดียวกันเวลาที่เหลือก็ควรใช้ไปกับการพักผ่อนการอยู่กับครอบครัวการฟังเสียงหัวใจและดูแลสุขภาพของตนเอง การฟังร่างกายและหัวใจของตัวเองเป็นกุญแจสำคัญร่างกายจะบอกเราผ่านความเหนื่อยล้าผ่านอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆว่าถึงเวลาต้องหยุดพักแล้วขณะเดียวกันหัวใจก็จะบอกเราผ่านความสุขความสงบ หรือแม้แต่ความอึดอัดว่าชีวิตกำลังอยู่ในจังหวะที่เหมาะสมหรือไม่ผู้สูงอายุที่เรียนรู้จะฟังทั้งร่างกายและหัวใจ จึงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและไม่ฝืนตัวเอง การประนีประนอมตามสถานการณ์ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะของชีวิตสมมติว่าวันใดที่ร่างกายแข็งแรงสดชื่นก็ควรอนุญาตให้ตัวเองทำงานหรือทำกิจกรรมที่ชอบแต่ถ้าวันใดที่รู้สึกอ่อนเพลียก็ควรถอยออกมา และให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับกฎเกณฑ์ตายตัวแต่ควรปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับสภาพจริงในแต่ละวัน ชีวิตที่พอดีไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จยิ่งใหญ่แต่คือชีวิตที่เรียบง่ายอ่อนโยน และเปี่ยมด้วยความสุขจากสิ่งเล็กๆการได้ทำงานเล็กๆที่ใจรักได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ และได้อยู่กับคนที่รักในเวลาที่เหมาะสมคือสมดุลที่แท้จริงที่ผู้สูงวัยทุกคนควรค้นหา มีผู้สูงอายุคนหนึ่งเล่าว่าเขาเคยทำงานหนักจนเกือบล้มป่วยเมื่อถึงวัยชราเขาเลือกจะทำงานเพียงครึ่งวันอีกครึ่งหนึ่งใช้ไปกับการปลูกต้นไม้ และอ่านหนังสือผลก็คือเขามีทั้งรายได้เล็กน้อยมีความสุขใจจากงานที่รัก และยังมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะได้พักผ่อนอย่างเหมาะสมเรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าการพอดีคือคำตอบที่ช่วยให้ชีวิตยืนยาวและมีคุณภาพ ในสังคมไทยเรามีคำว่ารู้จักพอซึ่งไม่ได้หมายถึงการหยุดเพียงเพราะหมดหวังแต่หมายถึงการหยุดเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม หยุดเพื่อรักษาสิ่งที่มีหยุดเพื่อไม่ให้ความโลภทำลายความสุขที่แท้จริงสมดุลระหว่างการทำงาน และการพักผ่อนก็คือการรู้จักพอในชีวิตรู้ว่าเมื่อใดควรทำต่อและเมื่อใดควรหยุด ท้ายที่สุดแล้วชีวิตที่พอดีไม่เพียงแต่ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลานได้เรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามสิ่งใหญ่โตเสมอไปแค่รู้จักใช้ชีวิตอย่างสมดุลก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกวันมีคุณค่า และทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหมาย 5. บทเรียนสำหรับคนหนุ่มสาว ในทุกช่วงชีวิตมนุษย์เราต่างก็เดินอยู่บนเส้นทางที่แตกต่างกันไปคนหนุ่มสาวอาจคิดว่าตนเองยังมีเวลาอีกมากจึงมักไม่ค่อยใส่ใจถึงวันที่วัยชราจะมาถึงแต่ความจริงแล้ววัยชราไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยมันเป็นเหมือนเงาที่เดินตามเรามาตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกเพียงแต่เมื่อยังหนุ่มสาวเรามักไม่หันไปมองจนกระทั่งวันที่ร่างกายเริ่มอ่อนล้าเราจึงได้ตระหนักว่าเส้นทางนี้เราเดินมาตลอดเวลา บทเรียนแรกสำหรับคนหนุ่มสาว คือการเตรียมตัวเข้าสู่วัยชราตั้งแต่ยังหนุ่มสาวไม่ใช่เพียงการเก็บเงิน หรือสร้างทรัพย์สิน แต่คือการดูแลสุขภาพกายและใจ เพราะไม่มีทรัพย์ใดมีค่ามากกว่าร่างกายที่แข็งแรง และหัวใจที่สงบสุขการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการกินอาหารที่มีประโยชน์การพักผ่อนที่เพียงพอล้วนเป็นเสมือนการวางรากฐานให้ชีวิตยืนยาว และไม่ต้องทุกข์ทรมานเมื่อแก่ตัวลง นอกจากการดูแลตนเองแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการดูแลพ่อแม่ และผู้สูงอายุด้วยความเข้าใจหลายครั้งลูกหลานอาจไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ถึงดุหรือทำไมถึงยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างแต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นเกิดจากประสบการณ์ยาวนานที่หล่อหลอมชีวิตพวกเขามาการฟังด้วยใจการอดทนต่ออารมณ์ของผู้สูงอายุ และการให้พื้นที่กับพวกเขาอย่างเหมาะสม จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวอบอุ่นและมั่นคง มีคำพูดไทยโบราณว่าน้ำใจสำคัญกว่าเงินทอง และนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนที่คนหนุ่มสาวควรจดจำความรัก และเวลาสำคัญกว่าเงินทองหลายครอบครัวอาจพยายามทำงานหนักเพื่อหาเงินมาดูแลพ่อแม่ แต่สิ่งที่ผู้สูงอายุต้องการมากที่สุดกลับไม่ใช่เงินทองจำนวนมาก แต่คือการได้เห็นลูกหลานอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงหัวเราะ ได้รับการถามไถ่ว่าเป็นอย่างไรบ้างเวลาที่ใช้ร่วมกันเพียงไม่กี่นาทีอาจมีค่ามากกว่าสิ่งของ ราคาแพงที่มอบให้ บทเรียนสุดท้าย และอาจเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด คือการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้สูงอายุคนหนุ่มสาวมักมีพลัง และความทะเยอทะยาน แต่บางครั้งอาจขาดมุมมองที่ลึกซึ้งการนั่งฟังเรื่องเล่าเก่าๆ จากผู้เฒ่าในบ้านการเรียนรู้ว่าพวกเขาผ่านความล้มเหลวความสำเร็จ และความทุกข์ยากมาอย่างไร จะเป็นเสมือนตำราที่ไม่มีในห้องเรียนประสบการณ์เหล่านี้สามารถช่วยให้คนรุ่นใหม่ก้าวเดินไปข้างหน้า โดยไม่ต้องสะดุดกับหินก้อนเดิมที่คนรุ่นก่อนเคยล้มลงมาแล้ว มีตัวอย่างจากครอบครัวหนึ่งในต่างจังหวัดลูกชายเคยคิดว่าการทำงานส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนคือหน้าที่ที่เพียงพอ แต่เมื่อแม่ล้มป่วยเขาจึงได้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่ไม่ได้ต้องการเพียงเงิน แต่ต้องการเพียงเสียงทักทายสั้นๆทุกเย็นต้องการเพียงเห็นหน้าลูกชายบ้างในบางครั้ง เมื่อเขาเริ่มกลับมาใช้เวลาอยู่กับแม่มากขึ้นแม้รายได้จะลดลง แต่ความสุขในบ้านกลับเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าเวลาที่มอบให้ด้วยใจมีค่ามากกว่าเงินทองที่ส่งมาเพียงอย่างเดียว สำหรับคนหนุ่มสาวการตระหนักถึงคุณค่าของวัยชราไม่ได้หมายถึงการเร่งรีบเข้าสู่วัยนั้น แต่หมายถึงการใช้ปัจจุบันให้ดีที่สุดใช้เวลาที่มีอยู่เพื่อสร้างสุขภาพที่แข็งแรงความสัมพันธ์ที่มั่นคง และความทรงจำที่งดงามกับคนที่รัก เพราะเมื่อถึงวันที่ต้องเผชิญกับวัยชราเราจะได้ไม่รู้สึกเสียดายว่าสิ่งสำคัญหลุดลอยไปโดยไม่ได้ใส่ใจ สุดท้ายนี้บทเรียนสำหรับคนหนุ่มสาว คือการเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้ยืนยาวอย่างที่คิด แต่สิ่งที่เรามีคือปัจจุบันที่จับต้องได้หากเราเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ทั้งร่างกายจิตใจ และความสัมพันธ์วันข้างหน้าที่วัยชรามาถึง จะไม่ใช่วันที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่จะเป็นวันที่เรายิ้มได้อย่างสงบ เพราะเรารู้ว่าได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวนี้สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด คือวัยชราไม่ใช่บทปิดของชีวิตหาก แต่เป็นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเลือกว่า จะใช้เวลาอย่างไรเราอาจเลือกทำงานเล็กๆ ที่เติมเต็มหัวใจ หรืออาจเลือกพักผ่อนท่ามกลางครอบครัว และเสียงหัวเราะของลูกหลาน หรือบางครั้งก็อาจเลือกที่จะประนีประนอมเดินไปบนเส้นทางแห่งความพอดี ที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแต่เพียงพอ ที่จะทำให้ทุกวันมีความหมาย สำหรับคนหนุ่มสาวบทเรียนจากผู้สูงวัยคือกระจกสะท้อนอนาคตว่าการเตรียมใจ และกายตั้งแต่วันนี้คือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเองในวันพรุ่งนี้ และสำหรับผู้สูงอายุเรื่องราวเหล่านี้คือเครื่องเตือนใจว่าทุกลมหายใจยังมีคุณค่า และทุกก้าวที่เดินไปยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกหลานได้เสมอ หากคุณรู้สึกอบอุ่นได้รับพลังใจ หรืออยากฟังเรื่องราวเช่นนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องความในใจผู้สูงวัย เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกันค้นหาความหมายลึกซึ้งของชีวิตในทุกช่วงวัย และแบ่งปันหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักต่อกัน